โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาถึงหอคอยวารีชั้นที่ สิบแปด นะครับอ่ะมาดูกันเลยครับผม อ่าบอสคือชันรานะครับบีสมงน้ำนะครับเงื่อนไขการชนะคือข้อที่หนึ่งภายในชนะชนะภายใน สี่ร้อย turn นะครับใช้เอฟเฟกต์ rune ปณิธานหรือว่า rune will นั่นเองนะครับและข้อที่สามคือ ห้ามฮิวนะครับฟื้นตัวไม่ได้นะครับซึ่ง ในอ่าซึ่งในชั้นนี้เนี่ย เราก็จะกลับไปใช้ตัว ผัวน้ำกันนะครับ เพราะว่าชั้นนี้เราสามารถ ซี ซี ได้ตามปกติแล้วนะฮะอ่ะกลับไปใช้ไทรอนกันนะฮะ อ่ะไทรอนนะครับแล้วก็ทีนี้เราต้องการลบ buff หนึ่งตัวนะครับซึ่งแน่นอนว่า ควรจะเป็น Ezio นะครับเพราะว่า Ezio เนี่ยสามารถ สามารถลบ buff ได้นะครับแล้วก็สามารถเร่งเกจขึ้นเร่งเกจให้กับเพื่อนได้ด้วยนะฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นนะครับเราจะเอา Ezio เนี่ยลบนะฮะลบพร้อมกับเร่งเกจนะ เหตุผลที่ใช้ Ezio เพราะว่านี่ฮะเพราะว่าในห้องสุดท้ายเนี่ยมีผู้กันน้ำนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ Ezio นะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ ก็ผมก็จริงๆก็ไม่แน่ใจนะว่าว่าจะผ่านไอ้ตรงเนี้ยยังไงนะฮะ ไม่แน่ใจว่าโบเวิร์กเนี่ยใช้ได้หรือเปล่าด้วยนะจริงๆโบเวิร์กใช้ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่ามันมีห้ามฮิวนะครับเพราะฉะนั้น เราเหลือทางเลือกเดียวละเราต้องใช้ Ezio น้ำนะครับในการเล่นชั้นนี้นะครับก็ก็คือจะเป็นทีมนี้เลยนะอ่าแล้วทีนี้ skill ของ Ezio น้ำเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมโยก rune มานะใน skill Tactical Bomb เนี่ย มันจะเพิ่ม เกจโจมตีให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ให้กับพวกที่มี เกจโจมตีสูงสุดอ่ะเพราะฉะนั้น เกจโจมตีสูงสุดเนี่ยหมายถึงก็จะหมายถึง ตัวที่ ตัวที่ speed เป็นอันดับสองนั่นเองนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นชั้นนี้เราจะต้องทำอินทราเนี่ยให้ ให้เร็วเหมือนกันให้เร็วเป็นอันดับสองนะครับอย่างอันเนี้ยร้อยร้อยหกบวกร้อยห้าสิบเก้าอันเนี้ยร้อยห้าบวกบวกหนึ่งร้อยหกสิบหกอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมจะต้องทำอินทราเนี่ยให้ออกก่อนล่มนะครับเพื่อที่เพื่อที่จะทำให้ เพื่อที่ให้อินทราเนี่ยเร่งตาม Ezio ขึ้นมานะอ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมโยก rune มาก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะผมเอาของขุยมืดมานะ เพราะว่าตอนแรกผมก็สลับของ Ezio นี่แหละไปใส่ขุยมืดนะครับ เพื่อที่จะลองเล่น arena อย่างเงี้ยแล้วผมยังไม่ได้สลับคืนนะฮะ อ่ะ มาเดี๋ยวผมสลับสลับ rune คืนมาก่อนนะเอาของขุยมืดมานะครับ อ่ะคิดว่าน่าจะยังไงก็เร็วสุดอยู่แล้ว นะ Ezio นะฮะ สลับคืนมาก่อนนะฮะ อ่าขุยมืดอยู่ไหนวะ เม็ดไหนวะเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ด้วยนะ อืม คุยคุยอ๋อนี่นี่นี่เม็ดนี้เม็ดนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็อีกเม็ดเม็ดช่องที่สองของขุยนะเดี๋ยวผมใส่นี้ก่อน กองด้วย speed นะฮะ อันนี้จำไม่ได้ด้วยเม็ดไหนจำไม่ได้ด้วยฮะ ผมก็ลืมแล้วไอ้วิธีที่แบบว่าย้าย rune จาก อีกตัวมาตัวนี้มาแบบย้ายมาทั้งเซตเลยอะผมลืมแล้วว่ามันกดยังไงฮะ โอ้ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยฮะปกติผมจะย้ายแบบ ค่อยๆย้ายทีละเม็ดทีละเม็ดเอานะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาสวิปมั่วๆใส่ไปก่อนแล้วกันนะนี่เม็ดนี้เจอแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับคือ Ezio เนี่ยออกตัวแรกอยู่แล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับรอบหนึ่ง คือไอเดียของชั้นนี้เนี่ยอันนี้ผมลอก Seiishizo มานะคือลอกมาเลยนะครับไม่ได้ปรับทีมอะไรจากเขาเลยนะเนี่ยอันนี้คือเราจะเอา Ezio ลบใช่ไหม เนี่ยเสร็จปุ๊บมันจะเร่ง มันจะเร่งไอตัวที่เป็นอันดับสองขึ้นมานะฮะแล้วก็ buff ดาบให้ตัวตัวที่เป็น speed อันดับสามนะครับเพราะฉะนั้น ชั้นนี้เนี่ยผมจะต้องลด speed ล่ม อ่ะผมจะต้องไปลดลด speed ล่มหรือว่า เพิ่ม speed อินทาขึ้นมานะครับอ่ะผม เดี๋ยวผมลด speed ล่มลงหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อลงชั้นนี้นะจะได้จะได้เป็น turn order ที่ถูกต้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหา rune มั่วๆใส่ไปก่อนแล้วกันเอาแบบมั่วๆให้มันผ่านได้นะฮะอ่ะเม็ดนี้แล้วกันนะฮะ ให้มันแบบช้าช้าๆหน่อย อ่ะเม็ดนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ ช้าอีกหน่อยแล้วกันฮะ อ่ะเม็ดนี้แล้วกันฮะมั่วๆไปก่อน อ่ะเนี่ยเหลือร้อยห้าสิบเก้าเท่ากันนะนี่ผมจะได้ไม่ต้องจูนมากนะเนี่ยไอ้นี่ร้อยห้าสิบเก้าเหมือนกันแต่ว่าไอ้นี่ speed ต้นเยอะกว่านะครับอ่ะทีนี้เราเข้าไปดู turn order ใหม่นะฮะอ่ะทีนี้เราพอเอา Ezio โยนลบไปปุ๊บ อย่างเงี้ย เห็นปะทีเนี้ยอินทามันจะถูกเร่งขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็จะไม่โดนคู่กันน้ำกับลุยมืดในห้องสุดท้ายแทรกขึ้นมานั่นเองนะฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเมื่อกี้กันนะครับ อ่ะ นี่ปัญหาคือห้องสุดท้ายนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย โทมัสก็คือคุกกี้กล้าหาญ ที่ที่มันเป็นตัว collab นะฮะ ก็ตัวเนี้ยล็อก speed ยากด้วย passive ของมันนะครับเพราะฉะนั้นก็เราอาจจะมีติดปัญหาในเรื่องของการแบบโดนคุกกี้มาจิ้มรี cooldown สักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองเนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหามากปัญหาจะอยู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถทำอินทาที่เร็วพอแล้วก็ ไม่โดน monster แทรกขึ้นมาเนี่ย แล้วเราสามารถ provoke มันได้หมดเนี่ย ก็เราก็จะสามารถผ่านได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นห้องสุดท้ายเนี่ย
แต่ละสิบ
ถ้าใช้ Ezio แล้ว
สี่ใบ
ลบออกไม่หมด
ยา
กดออกเริ่มใหม่ได้ กดออกเริ่มใหม่เลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นมาอ่ะมาดู rune กันนะครับอ่ะอันนี้นะฮะ ไวโอนะครับ speed เลือดสองช่องนะฮะก็เหมือนเดิมเลยนะ เป็นตัวเดียวกับที่ลงหอเฮล
มันฝาก
นะครับ
ไป
แอนนาเวลนะครับวันนี้ผมผมเปลี่ยน rune เม็ดนี้เพื่อให้ speed ช้าลงนะเพื่อ เพื่อให้ร่มเนี่ยออกเป็นอันดับที่สามนะปกติผมจะเอาร่มเนี่ยออกก่อนอินทาเนาะ อ่ะอันนี้ผมลด speed มานิดนึงเพื่อลงชั้นนี้โดยเฉพาะ
ว่าเนี่ย
นะครับ
ตัว
ตัวต่อไปแอมเบอร์นะครับ ไวโอวิว อันนี้ก็เหมือนกับชั้นชั้นที่แล้วเลยนะครับ ก็ถึกเร็วมีแม่นนะฮะ Violent View นะครับ อินทานะครับอินทานี้ผมไม่ได้แก้นะก็เป็น ไวโอวิว Speed Crit Rate Defense นะครับ อ่ะส่วน Ezio นะครับ Ezio ต้องเป็น Ezio เท่านั้นนะครับสำหรับชั้นนี้นะฮะ ก็เป็นสวิปกับอะไรก็ได้นะ ให้ออกเป็นตัวแรกของทีมก็โอเคแล้วนะฮะ อ่ะเรามาทวนลำดับ Turn Order กันใหม่นะครับ Ezio ตัวแรกนะครับอินทาเป็นตัวที่สองนะครับ เพื่อให้ได้ผล ผลจากตัว skill Tactical Bomb ของ Ezio นะครับ จะได้เร่งเกจขึ้นมานะครับ ส่วนล่ม ล่มเป็นอันดับ สาม เพื่อสาด debuff นะฮะ แล้วก็ พอสาด debuff ปุ๊บ ก็เป็นแอมเบอร์กับไทรอนตาม ทีนี้เราก็ ซี ซี ตามปกติได้เลยนะฮะ แล้วก็พอเราสามารถ control monster ได้เนี่ย อินทาเนี่ย อินทาเนี่ยถึกอยู่แล้ว เราก็มี สองชีวิตอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็กว่าเราจะตีมันจนจบเนี่ย เราก็อาจจะ อินทาเราก็อาจจะเกิดใหม่สักรอบนึงอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะนั้นเพราะว่ามันฮิวไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะด้วยทีมนี้ที่ผมลอกจาก Seiishizo มาเนี่ย ก็สามารถผ่านชั้นนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปลุยในห้องกันครับ